ครับเราได้มาทดสอบการวิ่ง นะครับตอนนี้ก็อยู่มอเตอร์เวย์นะครับ วงแหวนรอบนอก มุ่งหน้าบางนานะครับ ก็ขับชิวๆครับ ประมาณแปดสิบร้อยนะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี นะครับสำหรับลูกค้าที่ ตอนนี้เป็นรถครูนกนะครับก็เราจะส่งลูกค้านะครับ ไปที่อุดรธานีนะครับก็เลยต้องมาเทสให้ซะหน่อยนะครับ วิ่งอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะฮะ ครับ สบายสบายครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง สอง เจ แซด สามพัน นะครับ ก็อัตราเร่งมาเร็วครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบนะครับแล้วผมจะลองกดคลิกดาวดูนะครับ อ่าฮะ โอ้ โอกาสไม่ให้ครับ พอกดคลิกดาวหน่อยนึงเบรกเลย <laughs> อ่า ถนนเขาบอกบอกให้ว่าเห็นป้ายร้อยยี่สิบก็เลยกดเลยครับไม่ถึง นะครับ อ๋อข้างหน้าก็จะเป็นด่านทับช้างนะครับ ด่านทับช้าง ก็เลยวิ่งเร็วไม่ได้ครับ ว่าจะวิ่งตามป้ายที่เขาบอกร้อยยี่สิบซะหน่อย นะ ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ ต่างจังหวัดจะ น่าจะวิ่งได้เกินร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็วิ่งแบบชิวๆนะครับสบายๆ หลังจากที่เทสรอบแรกประมาณ ร้อยหนึ่งพวงมาลัยจะเริ่มสั่นนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปถ่วงจี้ล้อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาลองเทสอีกทีหนึ่ง ก็ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับก็จะไปลง ที่เชียงกงบางนาครับไปดูเครื่องยนต์หน่อย ว่าจะมีเครื่อง สวยๆมา ไว้บริการลูกค้าอีกที นะครับ ก็ต้องไป ดูเอง เห็นว่า เปิดตู้ใหม่นะครับ บรรยากาศก็ให้ครับแต่ว่ากดกดไม่ได้นะครับรถเยอะ เดี๋ยวจะลองกดคลิกดาวอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ โอ้ โอ้โห บางนานี่ ไม่เหมือนบางปะอินครับหาจังหวะกดคลิกดาวยากครับ ก็ใจเย็นๆก็ขับไปเรื่อยๆครับก็รอบก็อยู่ประมาณเนี้ยสองพันกว่าๆก็จะอยู่ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบนะครับ อืม ครับ คันนี้ไม่มี ไม่มีแก๊สนะครับน้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวเพราะว่าน้ำมันก็กับแก๊สก็สูสีแล้วยิ่งต่างจังหวัดไม่ค่อยได้มีไฟแดงก็ ไม่น่าจะสิ้นเปลืองมากนะครับก็ได้สัก สิบกิโลลิตรสิบถึงสิบสองกิโลลิตรอยู่แล้วครับ อืม อ่า อ่าจังหวะโอเค ครับเรื่อยๆได้สบายๆนะครับ อืม อ่านะจะลองกดอ้าวกดไม่ได้อีกแล้ว พอจะกดก็เบรกนะครับข้างหน้าเป็นด่านทับช้าง บรรยากาศเป็นใจครับลองทั้งแอร์ลองทั้ง เครื่องนะครับ ลองทั้งเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงจะเปิดให้ฟังได้หน่อย โอ้โห
จะแม่นเคยเอาเลือนี่บ่คนโอ้ ผู้อยู่เขาก็บอกให้ง่ายที่สิไปขึ้นอย่างน้ำเอา ถึงเจ็บใจ จนห่างจนหา ก็ยังบ่เจอว่าจะ
เครื่องเสียงดีนะครับใช้ได้เลยครับ
เราหา
ฟังสบายๆแอร์ก็เย็นปกตินะครับ
ลืมเขา ได้ แต่ขึ้นนอนยามได้ใจอ่อนแอคิดพอดผู้มาเก่า แต่จังใดก็บ่ลืมเขา
อืม ก็จ่ายค่าทางด่วนนะครับจะลองกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ความร้อนก็อยู่ ครึ่งหนึ่งนะครับ นิ่งๆปกติปกติเลย อืม รถคันนี้ไม่มี Easy Pass อืม สามสิบบาทเก็บค่าผ่านทาง อ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ออกตัวช่วงแรกนะครับ อ่าลากเลยครับลากยาวเลยถนนโล่ง อ่า ลากได้ยาวๆเลยครับ อ่าสามนะครับ อ่าสี่โอ้โห ว่าโล่งๆว่าจะกดซะหน่อยครับก็ติดแล้วครับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี ก็เป็นรถที่ ค่อนข้างจะเป็นรถคลาสสิกไปแล้วนะครับรุ่นนี้เพราะว่าตาสี่เหลี่ยมก็ เริ่มใหญ่เริ่มแล้วต่อไปก็จะเป็น body ที่เล็กนะครับในในรุ่นเดียวกันก็เป็น body ที่เล็ก ครับ สำหรับ เป็นรถอนุรักษ์ละ นะครับ เพราะนั้นเลือกหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยราคา ไม่ถึงแสนนี่ก็มาทำก็แสนกว่านะครับ ไม่มีคำว่า ห้าหกหมื่นนี่ไม่ได้ของดีนะครับเห็นลูกค้าบางท่านว่ามันทำไมแพง บางบางคันที่เขาทำเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หนึ่งอยู่ที่สองแสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าคันนี้ก็ เราก็ถือว่าเป็นแบ่งปันนะครับ ก็ ลูกค้ามาแบ่งปันเราก็แบ่งปันต่อนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับ แต่เราก็ต้องทำให้ คือการทำงานมันจะแพงกว่าราคารถอยู่แล้วครับ แพงกว่าราคารถเห็นได้ชัดเลย เพราะว่า เก็บรายละเอียดแทบทุกจุดเลยครับ กว่าจะเสร็จงานออกมาก็โอ้โหใช้เวลาพอสมควรแต่ลูกค้าก็ขอบคุณลูกค้าที่ใจเย็นนะครับรอ รอนะครับรออย่างมีเหตุมีผล เราไม่รีบร้อนเพราะว่าการทำงานเราก็ ทั้งใช้ทั้งเวลาทำงานด้วยแล้วก็เวลาที่จะทดสอบด้วย เหมือนกับใช้งานจริงไปด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำให้เราทำงานที่ ช้านะครับ ต้องเรียกว่าช้าเลยแหละครับ เออ เอา ก็ขับสบายๆนะครับไม่ซีเรียสสำหรับต่างจังหวัดก็ อันนี้ก็ถือว่า ในเมืองก็รถติดก็ใช้ ความร้อนไม่ขึ้น ถ้ายิ่งวิ่งเร็วๆก็ ยิ่งสบายๆนะครับคันนี้ ประเก็นฝาสูบเราได้เปลี่ยนเป็นประเก็นฝาของรุ่นเทอร์โบนะครับเป็นของ สอง เจ แซด เทอร์โบ นะเป็นฝาเหล็กประเก็นฝาเหล็กอย่างหนานะครับแล้วก็พัดลมคันนี้ก็ เป็นฟรีปั๊ม นะครับเพราะนั้นระบายความร้อนก็จะระบายได้ดีก็ทำเผื่อรองรับแก๊สไปเลยครับ แก๊สเราก็ได้เจาะรูหัวฉีดไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับจะไปใส่แก๊สในอนาคต ก็ถือว่า เราก็เตรียมคอนเซปต์หลายๆอย่างไว้สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเพื่อที่จะไม่ต้องไปรื้อสายไฟหรือ เยอะแยะนะครับ จะ ที่เพื่อนช่างด้วยกันจะได้ทำงานกับเราอย่างได้ต่อเนื่องอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ต้องพะวงว่าคุณไปทำ ไวริ่งที่ไหนมาก็ไปทำที่นั่นที่นี่เหมือนอย่างสมัยก่อนที่เราทำงานกันนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ทำงานให้เพื่อนช่างที่ต่างจังหวัดก็ทำงานด้วยกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนช่างนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดในหลายจังหวัดนะครับที่เป็นพันธมิตรกับเราแล้วเราก็จะส่งรถเบนซ์ รุ่นเก่าๆเนี่ยครับ ส่งต่อนะครับถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่จะ ทำงานร่วมกับเราเพื่อ การดูแลบริการให้ลูกค้าลูกค้าที่จะใช้รถพวกนี้ รถเบนซ์ บี เอ็ม Volvo รุ่นเก่าๆเนี่ยครับที่เป็นรถที่ดีคุณภาพสูง แต่ว่า หาช่างที่จังหวัดดูแลยากผู้ใช้ก็เลยไม่อยากจะ ซื้อไปใช้ครับเพราะว่ามันมันมันใช้แล้วมันรำคาญนะครับจบงานมั่งไม่จบงานมั่งนะครับ ขาดความชำนาญมั่งอะไรเงี้ยครับ ก็ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ในเรื่องพวกนี้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทั้งหมดนะครับ คำปรึกษาทั้งหมดในการทำงานที่จะดูแลลูกค้าสำหรับรถ เบนซ์ บี เอ็ม Volvo รุ่นเก่าๆเนี่ยออกไปต่างจังหวัดก็เยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็มีปัญหากัน ลูกค้าที่ต่างจังหวัด โทรมาหาตลอดเลยครับ ว่ามีปัญหาตรงนั้นตรงนี้ อู่ไม่เข้าใจนะครับและบางอู่ที่ ที่ทำเครื่อง J เองเนี่ยบางทีก็ วี วี ที ไอ ก็ใส่สายพานใส่มาร์ทผิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ถอดแล้วถอดอีกนะครับบางทีรถวิ่งเข้าไปดีๆเปลี่ยนซีลเปลี่ยนสายพานเราลิ้นก็กลับเป็นว่า เครื่องสตาร์ทเดินนิ่งไม่ได้เบาดับมั่งอะไรมั่งครับก็จะมีอาการตรงนี้ไปนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะ มีโอกาสได้รื้อเครื่อง J นะครับจะตั้งสายพานให้ดูนะครับสำหรับเพื่อนช่าง เพราะว่าเห็นลูกค้า บ่นแล้ว ก็ ลูกค้าบางท่านก็โทรมาแล้วก็ให้ข้อมูลช่างไปช่างบางอู่ก็ฟังนะครับช่างบางอู่ก็หาว่า ลูกค้ารู้มากนะครับที่จริงแล้วของพวกนี้มันต้องทำงานร่วมกันนะครับ ระหว่างลูกค้า กับช่างนะครับบางทีถ้าไปอีโคสูงๆก็ มันก็ไม่ดีนะครับต้องเพื่อนช่างด้วยกันก็อยากให้ใจกว้างนะครับยอมรับ ความคิดเห็นของลูกค้าบ้างสำหรับงานใหม่ๆที่เรายังไม่ถนัดนะครับ ครับ เอ๊ะวันนี้มาลองรถหรือมาบ่นไม่รู้ว่าเนี่ย สงสัยจะบ่นซะมากกว่าโอเคครับก็ขอบคุณสำหรับคุณครูนพนะครับที่ไว้วางใจนะครับเราจะส่งมอบรถคันนี้ให้แล้วนะครับ ก็ ขอให้ไปใช้อยู่ ต่างจังหวัดอย่างมีความสุขนะครับ เป็นความใฝ่ฝันของ คุณผู้ชายนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมัน ความรู้สึกนะครับถึงเป็นเบนซ์เป็นเก่าหน่อยแต่มันมีความคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเอ๊ะทำไมต้องไปเอาซื้อรถเก่าๆนะครับ คือคุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันมันมีค่ามากกว่ามูลค่ามากกว่า อ่า มูลค่ามากกว่าตัว ตัวเงินนะครับมันมอง มันมันยังไงคุณค่าทางจิตใจเนี่ยมันมันอะไรมันหาเทียบไม่ได้นะครับ อ๋อตอนนี้มาถึงบางนาจะลงมอเตอร์เวย์ก็ มีฝนโปรยปลายนะครับ รู้สึกว่า ถ้าขับลองมาถนนเรียบๆมาอย่างนี้ครับถ้าไม่บ่นก็มันจะหลับนะครับก็เลยต้องบ่นซะหน่อยวันนี้ ครับขอบคุณมากครับผม